บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนาอนาถปิทิกัสสะอาราเมตักละโขภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัยโสสงภควาเอตทะโวจาเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาสาอาเสวิตายะภาวิกตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนิอนุทิตายะปริจิตายะสุสมาลันทายะเอกาทะสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติ นะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหนติอมนุสานังปิโยโหนติเทวตาลักขันตินาสะ อัคคิ วาวิสังวาสันทังวากมติตุวะสังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทติอสัมมุโหกาลังกะโรติอุตลิงอป วิวิทันโตลัมมะโลกูปะโคโหนติเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิกตายะภาวิกตายะพหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสามาลันทายะอิเมเทกาทะสานิสังสาปฏิกังคา อัตถิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสันตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเลหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิปัญจหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพบุคลาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุรันตุติอิเมหิปัญจหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัมภาอิทิโยวรณาอปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพบุคลาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตังปริหารันตุ สัพเพมนุสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพวินิปตุ วินิปติกาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ อิเมหิ สัตตหากาเลหิ โอทิโส ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิทัสสะ หากาเลหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัมเพปุริธิมายะทิสายะสัตตาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตา อเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพติทักขินายะทิสายะสัตตา อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะ อนุทิสายะสัตตาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพ อุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพหิทิมายะทิสายะสัตตา อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะสัตตา อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีปตนังปริหารันตุ สัมเพปุชมะปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะ อนุทิสายะปานาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ ภูตาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะภูตา อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุริมายะทิสายะภูตาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะทิสายะบุคลาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะบุคลาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปริมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาปุรติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาปุรติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาอุรมาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะบุริสา อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสา อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายาทิสายาปุริสา อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายาทิสายาปุริสา อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายาทิสายาปุริสา อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายาอนุทิสายาปุริสา อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสา อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสา อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายาทิสายาปุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายาทิสายาปุริสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายาทิสายาอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุชิมายาทิสายาอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายาทิสายะ อริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะ อริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสายะ อริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปอุปริมายะทิสายะ อริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายาทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายาทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายาทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะ อนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะ อนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะเทวา อเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวา อเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวา อเวลาปัชญานิคา สุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารยะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพหิติมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุสิสายะ มนุสาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะทิสายะ วินิปติกาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายานุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะ วินิปติกาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุติอิเมหิทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัมเพสังสันตานังปีขนังวเจวาอปีขนายะอุปาคตังวเจวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวเจวาอสันตาเปนะปริยาปานังวเจวาอปริยาทาเทนะวิเหสังวเจวาอวิ เหสายะสัมเพสันตาอเวลิโนโหตุมาเวลิโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโน สุขิตตาโหตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหากาเลหิสัพพาสัตตาเมตายาติเมตาตังธัมมังเจยตา ยะตีติ เจโตสัมภยาปาทะปะริยุทาเนหิวิ มุจจะตีติ วิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาลัมมะ วิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้า เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิภยา โสกปัตตาจนิโสภาโหนตุสัพเพปิยานิโน เอตาวตาจับอัมเหหิโสสัมพัสัมภตัง ปุญญสัมภทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัมภสัมปติสิทธิยา ทานังทัตันตุสันทายะ สีลังละขันตุสัมปทาภาวนาภิละตาโหนตุ คันจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานะจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานะจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานะจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานะจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานะจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานะจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานะจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระประสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐี เหรียญค่ายครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ